Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic world the game วู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่า ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ขอเก็บเงินก่อนละกันวันนี้ก็กลับมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ2หรือ3จำไม่ได้ <laughs> มันต้องถูกมั้งแหละไม่2ก็3เนี่ยแหละครับเดี๋ยวก่อนขอเก็บของก่อนแป๊บเรื่องตังมีน้อยเหลือเกิน ตังมีแค่3 ล้านฝ่ายเองนะครับ <laughs> หลังจากที่ผมเอาไปแลกของอย่างบ้าคลั่งนะครับชึบชึบเหลิมโอเคอ่ะเปิดการ์ดซะหน่อย ดูซิว่าได้ของดีๆไหมอุ้ยเฮ้ยได้30เลย <laughs> โอ้โหแจ๋วแจ๋วสุดๆ <laughs> โอ้วันนี้เป็นการ์ดเลเวลที่แบบว่าแจ๋วสุดๆอ่ะเดี๋ยวโฆษณาค่อยเปิดดูกันแล้วกันนะครับอ่ะไป เข้าไปดูอีเวนต์การแข่งขันนะครับ <laughs> ฉันต้องเข้าอันนี้อย่างแน่นอน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้โหแล้วจะไหวไหมเนี่ยกู <laughs> ดูสิ ยังไม่ฟื้นกันเลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วเว้ย <laughs> สงสัยจะต้องปลุกใครสักคนขึ้นมานะครับดูจากลักษณะแล้วนะครับ แล้วมันจะคุ้มไหมเนี่ย มันจะคุ้มเสียไหมทีเล็ก 27เองว่ะโอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผมก็จะเอาตัวนี้ไป1ตัวนะครับแล้วก็เอา กินพืชกินพืชกินพืช ผมไม่มีกินพืชที่แบบว่า <laughs> พูดเลยว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ตายแล้วว่า เราไม่ต้องเอากินพืชไปก็ได้วะเราเอานกไปก็ได้มั้ง <laughs> เปลี่ยนใจนะมีการเปลี่ยนใจนะเอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะแล้วก็เอาน้ำไปสักตัวหนึ่งก็ตัวนี้ <laughs> ไม่มั่นใจเลยพูดตรงๆว่าไม่มั่นใจเลยนะครับ3 4 5 500เอางี้ดิฟ้า <laughs> เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจนะเปิ๊บเฟิบเฟิบเฟิบ ไปเลย <laughs> ไม่น่าชนะเลยพูดตรงๆ <laughs> ชัยชนะนี่มันช่างอยู่ไกลเหลือเกิน นะ <laughs> อ่ะเนี่ยเก็บไว้หนึ่งก่อนนะครับเพราะมันเปลี่ยนเป็นยับผมก็ไม่ตายอยู่แล้วนะ ชาโค ป้องกันไว้ <laughs> ทำตัวแข็งไว้ลูกอย่าไปยอมแพ้มันเปลี่ยนตัวมาแล้วมันโจมตีหนึ่งด้วย ทำแข็งไว้ลูก ยังอยู่โอเค <laughs> ทีนี้ป้องกัน2แล้วก็นี่ <laughs> คิดแล้วว่าฉันจะตายง่ายๆฉันไม่ตายง่ายหรอกฉันเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งสุดๆ ชิบหายแล้วตาหน้ามันมี5เลยนะ <laughs> มันมี5ป้องกัน4นะครับ อุ้ย มันป้องกันว่ะแต่มันก็มี4นะครับ <laughs> มาเลยทนายโจมตี4อ่ะ นั่นไงโจมตี4จริงด้วยเข้าแผนการโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวมายับมันให้ตายเลยดีไหม เปลี่ยนตัว โจมตี3ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> บงเรียบร้อยแล้วผมนี่สิปัญหาใหญ่เลย <laughs> เก็บสแต็กก็ไม่ได้ดูดิโอ้โหมันโจมตี2เอง ตายแล้ววะ มันเหลือ2นะครับ <laughs> ชิบหายสุดๆพูดได้เลยว่าชิบหายสุดๆ ถ้าเราใส่มัน4เลยนี่ เดี๋ยวให้ผมคิดก่อนนะครับ ต้องอย่างเดียวอะ <laughs> ทำอย่างนี้นะครับมาถ้าเราอยากชนะนะครับเก็บไว้4ป้องกัน1นะครับ <laughs> มันมี5มันโจมตีกูแน่ตายเปลี่ยนตัวเหลือ4เอา อย่างนี้ก็มีแววชนะดิแววดีแววอร่อย <laughs> เปลี่ยนตัวทางไวเลยนะครับชึบ แววดีแววอร่อย <laughs> แล้วก็โจมตีมัน1 2 3 4นะครับแล้วก็เก็บไว้3ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เข้าจริงๆด้วยโอเค เกิดแววชนะตอนเปลี่ยนตัวนี่แหละถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวนี่ผม อัตราชนะน้อยจะจัดมาเลยมันมี6นะครับ ก็ต้องโจมยัน6แล้วถึงจะเอาแล้วอยู่โอ้โจมตี5ไปแล้วนะครับอึสตาย <laughs> ชาโคลูกพ่อในที่สุดลูกก็อยู่ถึงตัวสุดท้าย <laughs> มันแน่อยู่แล้วครับพ่อ เพราะผมรอจัดการในตัวบ้านนี่อยู่ ตายซะ <laughs> ว้าววิ่งเข้าไปงับเรียบร้อย 5,200 <laughs> คนได้จนได้อ่ะโอ้โหโอเค โอ้โหเป็นการ์ดทองที่แม่งโคตรยากเย็น <laughs> ตัวเรามันไม่พร้อมไง ทีนี้สิมีแต่กินเนื้ออย่างงี้ค่อยคุยกันคล่องหน่อย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยนกมันเปลี่ยนมายับเราเลยตายไหมเนี่ย แล้วก็มีประเด็นอยู่นะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะได้แหละน่าจะได้แหละ <laughs> แล้วก็ต้องเอา อะไรดีอะ กินพืชเจ้าก็ไม่มีแล้วนะหมดไปแล้ว <laughs> พูดเลยกินพืชเจ้าก็ไม่มีแล้วเอานกไปตัวหนึ่งก็แล้วกันน่าจะไหวอยู่นะน่าจะยันได้นะ เฮ้ยเหลือยกเดียวเองเอาตัวนี้ไปเลยมันเหลือยกเดียวเอง <laughs> ไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าสู้ไม่ได้ก็เอานี่นกไปปะทะนกนะครับเฮ้ย400เองเต็มที่เพิ่มก็ไม่ถึงอ้าวนี่เก็บไว้ <laughs> ตัวนี้ผมก็เปิดได้ฟรีมานะครับ ไดโนซูคัสเนี่ยครับ <laughs> เปลี่ยนนกมันจริงๆด้วยอ๋อมี698เลยนะ โจมตีหนึ่งโอ้โหเกือบไปเลยนะเนี่ย ตาบ <laughs> แต่ฉันยังอยู่เผ่าพันธุ์ฉันแข็งแกร่ง <laughs> คิดเลยว่าฉันจะตายง่ายๆไม่มีวันโอเค <laughs> นายสิจะต้องตายแต่ไม่ใช่เพื่อด้วยฉันนะตัวอื่น <laughs> เอาโจมตี2โอเค ตั้งใจมาล้มเราโดยเฉพาะผมไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยมันมีเลือดต้อง 2,000 นะครับ ดังนั้น stack สำคัญสุดๆเลยนะครับตาหน้ามันจะต้องมันมี3นี่โจมตี1โจมตีเฮ้ยป้องกัน3แล้วเก็บไว้1เอาเซเอาเซ <laughs> จะทำยังไงล่ะโจมตี3โหด โหดจริงๆ <laughs> นายหลงกลฉันแล้ว <laughs> ยับมันทีนึง นี่ไงกัดซะ <laughs> 81โอ้โห damage ถ้าไม่มี เอาเซ่แขนเข้าไปโจมตี4โจมตี3นี่ว่าโอ้โหมันแขนไม่เยอะอะ เออเราตาย <laughs> เราตายไปแล้วว่ะ เหลือเลือดต้อง 1,900 เลยเชียวนะ <laughs> เยอะมากเยอะมากเปลี่ยนตัวนะครับชึบ <laughs> ต้องเล่นเท่าไหร่เลยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วมันเหลือไว้1ด้วยอ่ะเหลืออ่ะเรียบร้อยเฮ้ยมันเหลือไว้ตัวหลังด้วยอ่ะโอ้โห มันรู้มากอ่ะ3,400นะครับชึบ เอาสิแกก็ไม่ได้ล้มฉันได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ <laughs> มันมี5ชิบหายชิบหายจะจัดเลย <laughs> เฮ้ยโดนละโอ้ยมันเหลือไว้1ด้วยอีกอะโอ้โห ไอ้บอทบ้านนี่คำนวณแบบ <laughs> ฉันมี855 <laughs> ถึงแกเหลือไว้1ใครก็ไม่มีประโยชน์1 2 3แล้วก็500เหลือ300 600ดิโอ้โหเหลือมันก็เหลือ300แหละก็ถูกแหละ <laughs> 300 300ป้องกัน1ป้องกัน2อ่ะมา <laughs> แค่นี้ก็ล้มได้แล้วมาไม่นะไปซะ <laughs> ไอ้ก้องมาเลยโอ้มันเก็บไว้ตัวหลักจริงๆด้วยผมถึงป้องกัน2นะครับถ้าผมไม่ป้องกัน2นี่ไม่อยู่นะครับ ชิบหายแล้วมันมี5เรามี6นะจะเริ่มโจมตีดีไหมมันจะป้องกัน5ไหม ผมว่ามันไม่ป้องกัน5โจมตี5นั่นไงเรียบร้อย <laughs> ตายซะ โอเค วู้ฮู้ชนะนะครับ <laughs> เป็นการตัดสินใจที่แบบ โคตรเสี่ยงอันตราย <laughs> นี่มึงยกสองเองเหรอ <laughs> มันน่าจะยกสุดท้ายแล้วโอ้โหก้องนำทีมเลยนะครับตัวแรกแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วก้อง <laughs> เอาตัวนี้เอาตัวนี้อุ้ยกินเนื้อหมดเลยเหรอถ้ากินเนื้อหมดเลยยิ่งเล่นง่ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาน้ำเก่งๆสักตวง <laughs> พี่ยบเรา <laughs> มาพี่ยบจัดการกัน มาลุมกันจัดการกันนะครับมาเลย ทีนี้ละมึงมันมีพี่ยบนะ <laughs> จะทำอะไรได้ไอ้ก้อง <laughs> กองโกสอรัสนะครับ มาเลย กล้าใส่ไหมกองโก ไม่กล้า โอ้โหผมจะเก็บ stack ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะมันไม่กล้าไง <laughs> เสร็จฉันแล้ว นายไม่มีทางทันฉัน โจมตีสามจิบหายแล้วตาย <laughs> ไรซึ่งประโยชน์ใดๆ <laughs> จะจัดการแกด้วยตัวนี้แหละ1 2 3แล้วเก็บไว้3ไม่ป้องกันด้วยเฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังนี่อ่ะโอ้โห ไอ้บอทสมัยนี้ ฉลาดเกินไป โอ้ยตัว อยากได้ ตัวสีฟ้ามาเลยอ่ะ อย่างเท่ อ่านไม่ออก <laughs> ชื่ออะไรอ่านไม่ออกอุ้ยเหลือ22หวานหมู <laughs> โจมตี1โจมตี2แล้วก็อ่ะมัน stack มันเหลือ <laughs> พูดเลยว่า stack มันเหลือเฟ้ยนี่นะโอเค อุ้ยโทดอน มันมีสีแดงด้วยอ่ะ อุ้ยสวยมาก อยากได้อีกแล้ว <laughs> โอ้โหมีแต่ตัวที่น่าอยากได้นะ ซึ่งผมยังไม่มีเลยสักตัวนะครับ3ตัวนั้น โอ้โหก็อยากมีกินเนื้อที่แม่งโคตรแข็งแกร่งอย่างนั้นบ้างจังเลยทำไมกูไม่มี อิจฉาตายซะ <laughs> กัดมันลูกว่า ควรโมโหจัดสวยว่าฉันนั่นเหรอตายซะเถอะ <laughs> โอเค แม่มาสวยฟ้าได้ยังไง <laughs> แล้วเราไม่มีกินพืชเอ้ยมีกินพืชกินเนื้อที่แข็งแกร่งอย่างนั้นบ้างเลยโอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรช่างเถอะ ถามว่าการ์ดทองที่ผมอยากจะได้ก็คือตะกรวดยังไม่มีตะกรวดเลย ปัด ตะกรวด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 โอ้ยเลยโอ้ตะกรวดโก เลยไปแล้วอดเลย <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไรนะครับเพราะว่าผมได้ไปเพราโลดอน เอาไว้ให้บิดได้ <laughs> เฮ้ยตัวที่เรามีมันเวล40ยังดิถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราโดดอนผมยังไม่เวล40นะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ เด็กดื้อนี่ก็เอาจริงๆเอาจังๆใช่เพราโลดอนมาไม่ใช่นะครับ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ป่ะไม่ใช่นะครับ นี่เวล30เองนะครับก็ได้กำลังลบขึ้นมาเพิ่มนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูซิอะไรผ่าน แจ๋วแจม ดีเนก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ยังไงก็ พอแค่นี้แล้วกัน <laughs> ให้ดูซิมีแลกอะไรได้มั่ง ชึบโอ้โห2การ์ดแลกได้แค่400,000เฮ้ย4,300,000ตังค์ไม่พอแล้วเหลือ2,900,000 ตังค์ก็จะหมดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เฮ้ย800แลก300แลกเลยอันนี้คุ้มค่า <laughs> ใกล้แล้วเว้ย ก็จะได้หมื่นแล้วเว้ยไม่ใช่หมื่นแสน <laughs> อ่ะยังไงผมว่าก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะยิ่งพูดยิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระไปใหญ่ละ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วคนที่กด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆของผมนะส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>